สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อกับพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ เป็นแนวทางเลขบนครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็มีหลักหน่วยบนเป็นแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่างวดว่างหันเพิ่นก็ให้หลักหน่วยบน0กับ7ครับผม กลายเป็นหลัก10ครับผมก็มีบ้างเนาะพี่น้องเนาะที่กระโดดไปหลัก10ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอกับ เน้นที่หลักหน่วยบนเด้อครับผม ครับ ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขหลักหน่วยบนของพ่อเจริญศิลป์ลูกหลานก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์อะไรก็น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ครับไปตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับผมสำหรับเลข หลักหน่วยบนพ่อเจริญศิลป์ครับผม พ่อครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อเจริญศิลป์ครับผม
เออหวัดดีคือกันล่ะลูก
พ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีน้ำเสีย
เขาเรื่องเด้อพ่อ
ครับ เข้าเรื่องครับผมบาทนี้ ตามตัวแนวทางครับผม
เออเอา
ค่ะ
บัดนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาล ไทยของเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอ
บนเนาะพ่อเนาะหลังจากที่ปล่อยเหล็กลางแล้ว ครับ
อ สุดบัดนี้มันเป็นเลขบนเด้อผิดถือก็อย่าว่ากันไปให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อเฮ็ดที่เว้ย
ครับผม
เออบ่มักก็จะ มักก็จัดกัดกระพานคือว่าล่ะบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะคันว่าฮู้มันสิออกตัวใดก็มันสิไปบอกหลายตัวเนาะ
ครับผม อัน
เออ
เลขพ่อเนี่ยเป็นหลักหน่วยนะครับผม
ผู้ใดเบิ่ง แล้วบ่ถือใจก็ ผ่านไป ให้เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับ
ครับ
สำนักที่เป็นจริงๆซื่อๆเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
เฮ็ดจังไดมันมักเด้ผิดถือก็คือเก่าละพวดสัก
ครับ เป็น
เอา
แนวทางเบิ่งพ่อ บน
บน
หลัก
อ๋อบัดนี้โอ้ <laughs> บัดนี้กูมาใส่เลขเล่าได้น้ำเตี้ยเดี๋ยวก็
ลืม
<laughs>
บ่พอกัน
เอาเหล็กง่ายก่อนนะพ่อ ครับผม
เปิดหน้าผิด
เอา 7
เปิด
อีก
กับ4เด้อน้ำเตี้ย
7กับ4บ่พ่อ
เออ7กับ4งวดนี้ ขีดเป็นใจกับ4เด้อ
อื
ครับ
ม
หน่วยบ่พ่อนี่
หน่วยคือเก่าแต่ละ
ครับผม
จะตามจะตาย พอแต่ละ
ครับผม หลักหน่วยบน7กับ4เน้น4ครับผม
เน้นสี่เอาตัวประกบด้วยบัดนี้เรียก9 4
94
7 4
74
64
64
14มีสี่คู่เท่านี้ล่ะ
14ครับผม
เจ็ดก็บ่ให้ทิมเด้อบ่จับให้เพราะบ่จับให้อันจับตัวมันสิเป็นเลขหลายตัว
ครับผม
อืม
เน้น 4
ให้พี่น้องเฮาหาใส่เอาคันว่าผู้ใดมีหลักติดดีๆก็ให้ติด4ติด7ล่ะสายวิ่งสายแล่นก็4กับ7ล่ะงวดนี้บนบ่แม่นล่าง
ครับผม บนอย่างเดียวบ่แม่นล่าง
เลขวิ่งนี่ว่ามันสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เยอะละสองตัวดิ
โอ้
สองตัวมาหนึ่งตัวครับผมสร้างก๋วยเตี๋ยวกินถา
เลข
แม่นแม่นแม่น
เลยครับผม ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าบักพริก
ครับ
ให้เป็นแนวทางอย่า
กับนำเด้อบักพริก
ครับ
ซื้อๆดอกเฮ็ดที่เอ้ยเฮ็ดจังไดผิดถูกมันก็มักคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
อืม
บ่มักก็เบิ่งไปแล้วก็ผ่านไป คันรู้จักว่าตัวมันสิออกก็มันสิไปบอกหลายตัวเนาะก็บอกตัวเดียวพาพี่พาน้องเพ่งเอาแต่ละเว้ย
7กับ 4
แม่นอยู่พ่อ
ครับ แต่ว่าก็แม่นอยู่เด้ครับผมเลขพ่อนี่เอา
แต่
ลองเบิ่งครับผม
คือว่าละ
กับงวดบางหันกับ0กับ7เนาะพ่อเนาะ
แม่นสายวิ่ง
0
สายออกกำลังกายนี่โอ้กำลัง กายนี่เพราะว่ามันบ่พลาดละ4กับ7งวดนี้ก็เลย
ครับ
อืม
4 กับ7
มันง่ายอยู่ดอกเลขเพราะมันบนเป็นบนล่างเป็นล่างมันวิ่งมันก็บ่ขาดทุนดอก
ครับ
บนวิ่ง4กับ7บนจังซี่ตัวละล้านมันก็ได้อยู่กำไรล้านหนึ่งเนาะ
โอ้ <laughs> กันมันเข้าเนาะพ่อ
โอ้
เอากับแม่นกับแม่นเนาะ
โอ้เงินล้านไปวิ่ง
ค่ะ
ครับผม
มันบ่ขาดทุนมันบ่ขาดทุน
ครับ
มันวิ่งสองตัวบนเฮาบ่ได้คุณบ่วิ่งบนวิ่งล่างเนาะ
อืมเอาพ่องวดนี้นี่ให้พี่น้อง
มัน
FC สั่งก๋วยเตี๋ยวเล่นบ่พ่อ
โอ้ยแซ่ใจพ่อก็ว่าโอ้ยอย่าเว้าปานนั้นตัวอย่างพี่ผู้ก็เจ้าบ่มักผู้ก็เจ้าก็สิมันใจ
ครับ
โอ้เพิ่นสิมั่นใจ
ทำตนจังน้อยบ่ครับผม
พ่อหอมปากหอมคอนี่ล่ะพ่อเฮาไปให้เป็นแนวทางไปซื่อ
โอ
อัน
ๆแซ่ใจ
้
กันก็มักคักอยู่แล้วเลย
อืม
เฮ็ดเองซื้อเองเนาะ
ท้ายซี่นี่พอมักตัวใดแห้งๆครับผม
มักก็94กับ74แล้วนำเก้ามาเสีย
ครับผม94กับ74ครับผม
มักตัวนั่นละเน้นสองตัวละ
กอดข้อกันมาเลยบ่พอ
เน้นสามตัวเด้อสามตัวเด้อจักสองหางเด้อ
โอ้สามตัวนะครับผม
ลืมตัวละลืมตัวละเฮ็ดไว้อยู่ 394เด้อ
ครับ 394ครับผม
กับ374ละ
374ครับผม โอ้สามตัว394 374
ก็อย่ากินจักคู่ละบ่มีหลักสิบที่ จับให้ก็ให้เฮ็ดที่หาใส่เอาหาใส่4กับ7ละงวด
4กับ7
แต่ว่าหลักสี่พออยากให้ ปีนน้ำอยู่เด้อ7นั่นจังบ่ปีน
โอ้ให้กลับน้ำ
มันจะเป็นสองงวดแล้วดิ
หน่วยเป็น 10ครับผม
น้ำเสีย มันสองงวดแล้วแต่ว่าพออยากให้ กินเขาให้มีแนวกลับแนวงวดนี่
โอ
โอ้ครับผมเป็นเทคนิคในการพูด
้ <laughs>
<laughs> เพราะว่ามันเฮ็ดสองงวดแล้วนะ
ครับผม
กลับก็คือกลับแต่สี่นี่ล่ะเพราะว่าเจ็ดนี่บ่ต้องกลับดอกมันเปลืองเงิน
โอเคเลยพอ4994
อืม
6446ครับผม
กลับเนี่ยเกิดบ่
1441
คันบักที่ ลักผิดก็
ครับ
ให้หาลักน้อยใส่เอา
ได้กินเขาในดอกนะพ่อเนาะครับผม
เพราะว่าอยากให้กลับอยู่ดอกก็งวดนี้กินเขาให้มันมีกลับแล้วแม่งวดนี้มันเฮ็ดสองเที่ยแล้วเนาะ
มีกลับน้ำ ครับผม
แต่ใจพอก็บ่กลับดอก
เอา
บ่เรื่อง
ครับ
FC ดอกว่ากันขึ้นไว้ก็ดีคือกันของบ่แน่นอนเนาะ
ครับผม เอา ลองเบิ่งเด้อครับพ่อ
จังซั่นล่ะท้ายสุดทุดท้ายก็คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพรศักดิ์
ครับพ่อ พ่อน ครับ
ไอ้ FC ถือหวยร้อยเบอร์กันเด้อวันที่16พฤศจิกาก็เลย
ครับผม
ค่ะ
จังซั่นล่ะเข้ามาเสียน้ำเสียตอนนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ลูกก็ขอบคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผมที่ให้แนวทางกับลูกกับหลานครับผม
ค่ะ
อยู่ดีมีแห้งครับพ่อ สวัสดีครับ
เช่นกันนั่นล่ะเช่นกันล่ะลูกเต้าก็เลย
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อเจริญศิลป์ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมหลังจากที่เกามาเชียร์ได้ปล่อยเลขล่างพอไปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ10ล่าง1กับ8ครับผม ปล่อยคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องคลิปนี้เป็นเลขบนครับผม
ค่ะ
หลักหน่วยบนครับผมก็คือ7กับ4ครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ให้ กัน4กลับน้ำเด้อครับผมอาจจะเป็นหลัก10ครับพี่น้องเนาะแต่ว่า7นี่พอกับปล่อยเลยครับผมพอไม่ได้เน้นปานใดครับจับคู่ก็มี94 74 64 14กับน้ำเด้อครับผมครับ3ตัวพอกับ จับให้อยู่2หางเนาะพี่น้องเนาะ เด็ก3ตัวก็จะมี394 374ครับผมครับ พอกับการันตีได้อครับผมว่า จังใดก็ต้องมีให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเลข2ตัวนี้ในบนครับผม7กับ4ครับผมเอาฝากไปพิจารณาเบิ่งกับแนวทางพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่16พฤศจิกายนเด้อครับผม ครับท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่16พฤศจิกายน65สุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ